โอเคก็สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะ วันนี้จะมารีวิวคีเลียนเอ็มบัปเป้นะ ซึ่ง speed เนี่ย 167 นะ เทรนอยู่ที่ 23 ต้องบอกเลยฮะว่านี่มันคนหรือมอเตอร์ไซค์ฮะ คือหลุดทีเนี่ยไม่ต้องตามกันเลยฮะ คุณสมบัติร่างนี้มียิงปั่นโค้งเหนือชั้นยิงไซก้อยฮะ work rate เป็นสูงต่ำนะ แล้วก็ไส้ในเนี่ยค่อนข้างแน่นนะ แน่นจัดเลยฮะ เรื่อง speed เรื่องการเลี้ยงบอล เรื่องการยิงเนี่ยครบเครื่อง ส่วนเบียดอะไรพวกเนี้ยมันเบียดไม่ล้มอยู่แล้วอะ แล้วก็ถ้า skill ก็ 5 ดาวนะ พลังงาน 4 ดาวครึ่ง ตำแหน่ง STLW ฮะ แต่ร่างนี้มันมาในตำแหน่ง ST ไง ซึ่งบอกเลยว่าแทงเป็นหลุดนะร่างนี้ เทน 30 ก็ speed น่าจะอยู่ประมาณ 135มั้งเอ้ย ไม่ใช่ 173อะประมาณ 170 บวกๆประมาณเนี้ยโอเค เดี๋ยวเราก็ไปดูกันในเกมกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไงสำหรับเอ็มบัปเป้ร่างนี้ บอกเลยฮะ ลูกรัก ส่วนใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมนะครับ ผมขอแนะนำร้านนี้นะฮะร้าน Wisdom Top Up นะฮะ ก็ถูกกว่าเติมเอง 25%นะ ที่สำคัญนะ อย่าลืมบอกมาจากช่อง GUNLC โอเคทุกคนตอนนี้ก็อยู่กันในเกมแล้วนะฮะ ซึ่งผมว่าผมอาจจะเปิดเคลียร์นะ เอนดิกอะร่างไหนไม่รู้ไม่ได้ดู ซาก้า มูเชล่าแล้วกอร์ดิโอเก็บได้อะเอ็มบัปเป้ โอ้โห ฟาว แล้วฟาวด้วยฮะ
เฮ้ย
โอ้โห
ไอ้หนุ่ม นี่มึงบ้าหรือเปล่าเนี่ย
ผิวจัด แต่คือแบบแหวกไม่ผ่าน มามุดอะเทน จะมา speed กับเทนมันเร็วไป100 ปีอะอุ้ย ไปอะเอ็มบัปเป้ แล้วความเร็ว แล้วความเร็ว แล้วความเร็วอะโอ้โห ค่าคือความเร็วอะเอ็มบัปเป้ เร็วจัด โคตรเร็วเลย speed 167นะฮะ แต่ในเกมมันไม่ได้แบบเวอร์วังอะไรมากนะ speed 167เนี่ย คือถ้ามันเวอร์วังอะไรมากเกมมันก็เสียสมดุลนะอ้าวแล้วไปอะแล้วเอ็มบัปเป้ใส่ไหมโอ้โห speed 167จริงปะเนี่ย แล้วมุ่งตั้งคืนมาเอ็มบัปเป้อะตอก อิลาติโก้ แล้วยิงโอ้โห เกือบฮะเอาใหม่อะจิโนล่า แล้วมาเป็นปีกเลยดีกว่านะเอ็มบัปเป้ร่างเนี้ย แล้วปั่นโอ้ ปกติเหลี่ยมนี้ จริงๆผมว่าน่าจะเข้านะ เหลี่ยมนี้ผมปั่นทุกตัวมันก็เข้า เล่นอะไรเนี่ยเอ็มบัปเป้ ไปอะแล้ว speed ซับแล้ว speed โอ้โหเหนียวจังวะ ทีมเขามีบุญฮะ รอบที่แล้วติดไอเนี่ยติดเสารอบนี้ติดเซฟ เอาแล้วประธานผมเป็นอะไร ประธานผมล้ม สีดานะ แล้วเฮียโร่อะ จบเกมไปอะเอ้ยไม่ใช่ จบครึ่งแรกไป1-0แต่ครึ่งแรกคือแบบเอ็มบัปเป้เราลุ้นแฮตทริกหลายรอบมากนะ แต่คือแบบเขาทำไม่ได้อะ แบบ มันไม่น่ายิงติดเสาด้วยลูกนั้นอะ โอ้ ส่งผิดอะ เอ็มบัปเป้อะ รอ สับ แล้วแซงบาโตนี่เฉยอะ บอกเลยโคตรเร็วอะนี่โอ้โห ถ้าอิลาติโก้มานะแล้วก็ไอ้นี่ฮะแล้วก็ยิงฮะติดเสา พาเมอร์ฮะ หาประธาน โอลิเซ่ฮะแล้วมาที่จิโนล่า ฟาวอะ เอ้ยผมลืมปรับว่ะผมลืมปรับเอาประธานเขามายิงฟรีคิกมายิงจุดโทษอะไรพวกเนี้ย
เฮ้ย ไอ้หนุ่ม นี่มึงบ้าหรือเปล่าเนี่ย
เวลาหาประธานเราเน้นตัวเดียวอะ แล้ว <laughs> ไหวไหมเนี่ย ประธานผมดูท่าต้องพักผ่อนละ เราจะแทงให้อีซากโอ้โห โอกาสครั้งแรกในเกมของเขาอะผมว่าเป็นประตู แล้วยิงเล่นทิศทางเลยฮะอีซาก เฮ้ยประธานผมมันต้องเอาหน่อยแล้วเปล่า ไปฮะลูกสูตร เราแซงไหมเราแซงเทอร์เตอร์แบ็กเป็นที่เรียบร้อยโอ้โหมึงเล่นอะไรครับเนี่ย โอ้จะบ้าตายฮะ หลายรอบแล้วเนี่ยหลายรอบแล้วในเกมเดียว มันอาจจะเพิ่งเข้ามา AI มันอาจจะยังปรับไม่ดีแล้ว มัน speed ไม่ได้เวอร์หวาจริงนะถึง167อะแต่คือแบบมันไม่ได้ดูเวอร์อะไรเลยในเกม เอ็มบัปเป้อะ ปั่นเท้าซ้าย มาเจออะไรครับเนี่ย ส่งเลยฮะ เฮ้ย ถ้าเขาขึ้นถ้าผมแพ้ผมมีเครื่องนะ เฮ้ย โอ้โห ยิงติดเสาติดคานะเอ็มบัปเป้ จบด้วยผลเสมอนะ แต่จริงๆผมว่าเกมนี้โอกาสจบเราเยอะมากอะ โอเคฮะมาในเกมที่2โอ้เกมแรกดอนนารุม่าไม่ไหวจริงๆว่ะเซฟอะไรขนาดนั้น ไหนจะบารมีเสาคานอีกฮะไหนจะบารมีดอนนารุม่าอีกโอ้โหไม่ไหวจริงเกมแรก ต้องมาดูเกมที่2นะฮะ อ้าวออกไปเนี่ย ใครกระตุกผมกลัวออกหมดฮะช่วงนี้เจอบ่อยพวกออกเนี่ย โรดี้ เปียโรอะเอ้ยคนนี้เขามาเชิงตึงว่ะเขาไม่ได้แบบส่งมั่วๆไมคอนนะ เปียโร โอเคฮะเก็บได้ฮะโอ้โห ผมว่าต้องเปลี่ยนแล้วนะไอ้ลูคัสเบอร์นาโดอะไรเนี่ย ก็จะเปิดแพ็คเอ้ยไม่ดิก็จะใช้แทนฟันไดไปก่อนนะแต่ดูท่าไม่น่าไหวอะ มา เอ็มบัปเป้อะ มีพื้นที่เล่น แล้วโอ้โหไม่ผ่านอะ อยากเจอแบบกองหลังเทนศูนย์บ้างอะ โอเคอะกาดิโอ มาที่เอ็มบัปเป้อะ โอ้กองหลังเขาก็ตึงจัด โอเคมา ทำชิ่งแล้วไปอะเอ็มบัปเป้แซงไหมแล้วแซงอะแต่มึงแม่งจับบอลแรกไม่ดีอะเอ็มบัปเป้เนี่ย จับบอลแรกไม่ได้ทำให้ตัวเองได้เปรียบอะไรเลย แล้ว คือส่งมาทำไม เคลียร์โอลิเซ่ มาโอ้มึงส่งอะไรกัน อยากจะบ้าตายอะ ส่งอะไรกันวะ โอเคมาฮะ เอ็มบัปเป้ ได้หน่อยเถอะ แล้วแซงเคมเบลไหมแล้วแซงอะแล้วมงอะโอ้โห ทำประตูไปได้อะด้วยลูกเปิดเขี่ย จริงๆเขาควรจะได้อย่างนี้ตั้งนานแล้วนะแต่คือแบบเขาไปมัวแต่อะไรก็ไม่รู้อะ เนี่ย จะดึงยังไงก็ดึงไม่อยู่อะประธานเรา เปียโลอะ โอเคอะ เอ็มบัปเป้ แล้วโอ้โห speed แซงผมบอกเลยยังไงก็แซง รถแซงอะโอ้โหยิงได้เฉียบขาดจริงๆอะลูกนี้คือถ้ามันติดคาอีกก็คือผมไม่เล่นละ จะติดอะไรขนาดนั้น ต้องมีแฮตทริกอะ อ้าว ออกทำไมอะ ไม่อยากเจอคนออกเลยอะจริงๆคือออกมันก็ไม่ได้ผิดหรอกนะแต่คือแบบมันไม่สนุกอะเวลาออก คือมันเหลือเวลาอีกตั้ง55 นาทีมันสามารถไอ้เนี่ยพลิกกลับมานำได้นะหรือพลิกกลับมาตีเสมอได้ แต่ก็ไม่ได้ว่าอะไรฮะแล้วแต่สิทธิ์เขา เพราะมันก็สิทธิ์เขาเนาะ เหลือเวลา6 นาทีหรือเวลา66 นาทีนะผมว่าก็ต้องทำแฮตทริกให้ได้เร็วที่สุดอะ เพราะว่าลูกรักนะก็ต้องแฮตทริกฮะ ตูเล่แล้วโอ้กูจะโดนบอทเล่นไปเนี่ย เคมา จิโนล่า แล้วเอ็มบัปเป้อะ ตอกแล้วได้ฮะโอ้โหได้กับผีสิ โอเคฮะ มา เหลือประมาณ8 กว่านาทีแฮตทริกให้ได้ถือ เพราะว่าเราก็ทำ2 เกมต่อคลิปอะเนาะ ตัวที่มันแฮตทริกได้ก็คือแบบมันต้องเก่งจริงอะ ไม่แบบมันก็ต้องเป็นคู่แข่งออกอะไรประมาณเนี้ย สวยอะ แฮตทริกฮะนาทีที่90โอเคทุกคนก็จบไปแล้วนะสำหรับคลิปการรีวิวคิริยันเอ็มบัปเป้เนี่ยซึ่งบอกเลยฮะร่างนี้ผมให้10 เต็ม 10นะคือเขาคมนะแต่ก็จะมีแบบช็อตเวอร์ๆบ้างหน่อยนะ ส่วนฝีเท้าเนี่ย167แต่พอไปเล่นในเกมจริงมันไม่ได้เวอร์อะไรขนาดนั้นนะถือว่ามันยังมีสมดุลของเกมอยู่อันนี้ยังไม่เสียสมดุลฮะใครที่แบบบอกว่าเอ้ยความเร็วเยอะมันจะเสียสมดุลเนี่ยดูได้เลยฮะคือมันไม่เสียมากฮะ คือแบบมีจังหวะวิ่งแซงอะไรบ้างฮะไม่ใช่แบบมึงแทงแล้วแบบมันจะหลุดเลยฮะ โอเคก็เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ